เรื่อง เก็บเธอไว้ในตู้เย็น ณ บริษัทย่านลาดพร้าวแห่งหนึ่ง มีคู่รักที่คบกันมานาน2 ปี ทั้งคู่รู้จักกันเพราะเฟิร์นมีคุยงานกับบริษัทที่เจฟทำงานอยู่ ทั้งสองคนจึงได้เจอกันเพราะเจฟได้รับผิดชอบโปรเจกต์นี้ ทำให้ทั้งคู่ได้เจอกันบ่อยขึ้น และสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เจฟแอบชอบเฟิร์นและตามจีบจนได้คบกัน ช่วงแรกเจฟดีเสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอด จนกระทั่งเข้าปีที่3เจฟเริ่มมั่วสุมกับการพนัน และติดสารเสพติดอย่างหนัก ถึงขั้นทำร้ายร่างกายเฟิร์นเพื่อจะเอาเงินมาเล่นการพนัน จนเฟิร์นทนไม่ไหวที่เจฟทำร้ายร่างกาย จึงไปปรึกษากับบาสที่เป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่มหาวิทยาลัย เฟิร์นไม่ไหวแล้วอะบาส ช่วงนี้เจฟติดการพนันหนักมากจนหมดตัว และก็มาขอเงินเฟิร์นไปเล่น พอเฟิร์นไม่มีให้เจฟก็มาทำร้ายร่างกาย ทั้งเตะทั้งต่อยเฟิร์น จนเฟิร์นช้ำไปหมดทั้งตัว แถมบางครั้งก็ขู่จะฆ่าถ้าไม่มีเงินให้อีกอาบาส เฟิร์นระบายความรู้สึกให้บาสฟังพร้อมน้ำตา เฟิร์นลองไปคุยกับเจฟก่อนดีกว่าไหมว่าให้เลิกเล่นการพนัน และเลิกเสพสารเสพติด บาสให้คำแนะนำกับเฟิร์นพร้อมกับปลอบเฟิร์น เฟิร์นเคยพูดแบบนี้หลายครั้งแล้วบาส แต่มันกลับไม่ดีขึ้นเลย แถมแย่ลงอีกด้วยซ้ำเฟิร์นพูดตอบกลับบาส งั้นเฟิร์นก็เลิกเลยดีกว่าไหม ถ้ามันจะหนักขนาดนี้ บาสตอบกลับเฟิร์นด้วยความสงสาร ไม่ได้หรอกบาส มันขู่จะฆ่าเราถ้าเราเลิกกับมัน เฟิร์นพูดด้วยความกลัว งั้นเฟิร์นหนีมาพักที่บ้านเราก่อนไหม ไม่ต้องเกรงใจ มันยังมีห้องว่างเหลืออยู่ และเราก็ไม่ค่อยได้ไปพักที่บ้านสักเท่าไหร่ ถ้าเฟิร์นสบายใจเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับไปเก็บเสื้อผ้า เดี๋ยวบาสช่วยหาที่อยู่ใหม่ บาสพูดตอบกลับเฟิร์นพร้อมปลอบเฟิร์นไปด้วย เฟิร์นก็อยู่บ้านของบาสสักพักหนึ่ง และเมื่อเฟิร์นพอทำใจได้แล้วเฟิร์นก็จะกลับไปคุยเรื่องจบความสัมพันธ์กับเจฟ และเก็บเสื้อผ้าไปหาที่อยู่ใหม่ แต่เมื่อเฟิร์นกลับไปและเปิดประตูห้องมาพบแต่กลิ่นเหล้า และขวดเหล้าเกลื่อนเต็มพื้นห้องไปหมด พอเฟิร์นเดินเข้ามาในห้องเจฟกำลังคว้ามีดอิโต้แล้วเอามาชี้ที่หน้าเฟิร์น มึงไปอยู่ไหนมา มึงแอบไปมีคนอื่นใช่ไหม ที่มึงหายหัวไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์ มึงรู้ไหมว่ากูลำบากแค่ไหน กูติดหนี้การพนันเป็นแสน พอมึงไม่อยู่กูก็ถูกพวกมันทำร้ายร่างกายเพราะกูไม่มีเงินจ่าย กูต้องทุกข์ทรมานเพราะมึงคนเดียว เจฟตะโกนใส่เฟิร์นด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว มึงทำตัวของมึงเอง กูบอกให้มึงเลิกตั้งนานแล้วแต่มึงก็ไม่ยอมเลิก เงินกูก็ไม่มีให้มึงหรอกนะ ส่วนคอนโดนี้เดี๋ยวกูจะขายเพราะมันเป็นชื่อของกู ส่วนมึงก็ไสหัวออกไป เฟิร์นตะคอกกลับเจฟด้วยความที่ทนไม่ไหว กูไม่ไป กูไม่ให้มึงไปไหนทั้งนั้น มึงจะต้องอยู่ใช้หนี้กับกู และกูจะไม่ยอมให้มึงหนีไปมีผู้ชายคนอื่นด้วย เจฟพูดด้วยความโกรธแค้น ทั้งสองคนทะเลาะกันเป็นเวลานานจนเจฟเริ่มล็อกคอเฟิร์นและเอามีดจี้ที่คอของเฟิร์น แต่มือหนักจนทำให้มีดเฉือนเข้าไปที่คอจนเริ่มมีเลือดออกมาเป็นจำนวนมาก เฟิร์นกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด กูจะไม่ยอมให้มึงไปไหนทั้งนั้น เจฟพูดด้วยความโมโห และด้วยความโมโหทำให้เจฟเริ่มกดมีดลงบนคอของเฟิร์นจนทำให้ปลายมีดโดนเข้ากับเส้นเลือดใหญ่ และปล่อยตัวเฟิร์นลงไปนอนกองกับพื้น แต่เพราะบาดแผลที่เจฟได้ลงมือทำไว้ทำให้เฟิร์นไม่สามารถร้องขอความช่วยเหลือจากใครได้ เฟิร์นดิ้นทุรนทุรายและเริ่มหายใจไม่ออก ทำให้เฟิร์นสิ้นใจเพราะเสียเลือดเป็นจำนวนมาก หลังจากที่เฟิร์นสิ้นลมหายใจเจฟก็เริ่มเสียสติจึงหาหนทางเพื่อเอาตัวรอดจากคดี เจฟลงมือหั่นศพของแฟนสาวเป็นชิ้นและเก็บซ่อนหลักฐานไว้ในตู้เย็นเพื่อที่จะเก็บซ่อนศพและกลิ่นศพ เมื่อเจฟซ่อนศพของแฟนสาวเสร็จเรียบร้อยเขาจึงรีบเก็บทำลายหลักฐานที่เอาไว้ฆาตกรรม แต่ศพที่เพิ่งถูกฆาตกรรมเลยทำให้ยังมีเลือดไหลออกมาจากตู้เย็น เพื่อนข้างห้องสังเกตเห็นว่าเจฟทำตัวผิดปกติ ทำตัวลับๆล่อๆ และยังได้ยินเสียงสวดมนต์ที่แปลกจากปกติที่เราสวดมนต์กัน จากที่ออกไปบ่อนพนันทุกวันนี้กลับกลายเป็นว่า เจฟเอาแต่ซ่อนตัวในคอนโดและไม่ยอมออกจากห้องไปไหน จนทำให้เพื่อนข้างห้องแถวนั้นสงสัย และก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากห้องของเจฟ บางครั้งก็ได้ยินเสียงกรีดอยู่บ่อยครั้ง บางครั้งเสียงสวดมนต์และเสียงกรีดร้องก็ดังมากจนทำให้เพื่อนข้างห้องนอนไม่หลับ เลยพากันไปแจ้งตำรวจ2 วันต่อมาตำรวจได้มาที่คอนโดเจฟแล้วได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาจากห้องตั้งแต่ที่ยังไม่เปิดประตู จึงขอเข้าไปตรวจค้นข้างใน ก๊อกก๊อก ผมขอเข้าไปตรวจข้างในหน่อยนะครับ ตำรวจพูดกับเจฟพร้อมยื่นบัตรตำรวจให้ดู กูไม่ให้เข้า มึงเป็นพวกมันใช่ไหม เจฟพูดโต้กลับด้วยความสติแตก พวกไหนครับผมว่าคุณใจเย็นๆก่อนนะ ตำรวจตอบด้วยความใจเย็น ก็พวกอีเฟิร์นไง มันส่งพวกมึงมาหลอกกูใช่ไหมเจฟพูด เมื่อตำรวจเห็นว่าเจฟดูไม่ปกติเหมือนคนมีอาการหลอน สติแตก จึงควบคุมตัวและเข้าตรวจค้นภายในห้องของเจฟ ตำรวจพบกับมีด ผ้า และบริเวณตู้เย็นที่มีคราบเลือดติดอยู่ พอเปิดตู้เย็นก็เจอกับศพผู้หญิงที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ ศพมีความแข็งเหมือนกับถูกแช่มานาน และตับไตลำไส้ก็ยังอยู่ครบ ตำรวจเลยคิดว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรม และผู้หญิงก็น่าจะเป็นแฟนสาวของเจฟ เมื่อนำศพไปตรวจสอบก็เป็นศพของเฟิร์นจริงๆ ตำรวจได้ควบคุมตัวเจฟไปกักขัง แต่เจฟมีอาการสติหลอน คลุ้มคลั่ง และเห็นภาพหลอนจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลจิตเวช2 อาทิตย์ต่อมา เจฟมีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ ข้าวปลาไม่ยอมกินทำให้ร่างกายโทรมและผอมมากๆ และเอาแต่หลบอยู่แต่ในมุมห้องเอาแต่ตะโกนว่า อย่ามายุ่งกับกู กูไม่ได้เป็นคนฆ่ามึง บางครั้งก็กรีดลั่นโรงพยาบาล ในเวลาประมาณ 3:00 นเมฆฝนเริ่มก่อตัวและเม็ดน้ำฝนที่ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้า เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าดังเป็นระยะ ร่างผอมแห้งที่นอนอยู่บนเตียงสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงคนเดินภายในห้อง พอเขามองไปทางกระจกปลายเตียงก็พบกับเฟิร์นแฟนสาวที่เสียชีวิตไปแล้ว มองมาด้วยสายตาคาดแค้นพร้อมกับเลือดอาบเต็มหน้า เจฟตกใจเป็นอย่างมากได้วิ่งเข้าไปหลบอยู่ในห้องน้ำ สักพักเขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ก๊อกก๊อก ก๊อก เคาะเป็นจังหวะอยู่ 2-3 ครั้ง จากนั้นเสียงก็เงียบไป แต่ก๊อกน้ำอ่างล้างหน้าและฝักบัวกลับเปิดเอง โดยที่ไม่มีใครไปเปิดหรือยุ่งเกี่ยวกับมัน น้ำที่ไหลออกมากลับเป็นน้ำสีแดงก่ำ เหมือนกับเลือดไหลเอ่อนองเต็มพื้นห้องน้ำไปหมด บรรยากาศเริ่มมืดชวนขนลุก และเฟิร์นก็กลับมาปรากฏตัวอยู่ในกระจกพร้อมฉีกยิ้มสยองให้กับเขา เป็นอะไรไปหรอ ตอนทำกูไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย เฟิร์นพูดด้วยน้ำเสียงชวนขนลุก กูไม่ได้ฆ่ามึงมึงทำตัวของมึงเอง เจฟพูดแบบนั้นซ้ำๆ พร้อมกับกรีดร้องออกมา ก่อนจะวิ่งออกจากห้องน้ำไปหลบอยู่ใต้เตียงนอน ตู้เย็นในห้องกลับมีเลือดไหลออกมา ประตูตู้เย็นค่อยๆแง้มเปิดออก ภาพที่เขาเห็นคือศพของเฟิร์นที่เขาเคยชำแหละเป็นชิ้นๆไว้เหมือนตอนนั้น ตอนที่เขาลงมือฆ่าเธอ ในห้องมีเลือดไหลนองออกมาเจฟรู้สึกถึงความผิดปกติที่อยู่รอบตัว จึงรีบหันไปดูก็พบกับเฟิร์นที่นอนมองแน่นิ่งอยู่ สายตาของเฟิร์นที่จ้องมองเขาด้วยแววตาที่แดงก่ำมีทั้งความอาฆาตแค้นและความโกรธเกลียด ด้วยความตกใจเป็นอย่างมากเจฟจึงรีบวิ่งหนีออกจากใต้เตียงไปทางหน้าต่าง เขาเห็นร่างของเฟิร์นที่กำลังย่างก้าวเดินมาทางเขาอย่างช้าๆ มึงน่าจะรู้อยู่แก่ใจนะว่ามึงทำอะไรกับกูไว้บ้าง วันนี้แหละกูจะเอามึงไปอยู่ด้วย เฟิร์นพูดด้วยอารมณ์เคียดแค้น กูไม่ได้ทำกูไม่ผิด มึงทำตัวของมึงเองเจฟตะโกนตอบกลับเฟิร์นไปด้วยน้ำเสียงดุดัน มึงยังไม่ยอมรับผิดอีกหรอว่ามึงทำให้กูตาย เฟิร์นพูดตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่โกรธกว่าเดิม อย่าอย่า อย่ามายุ่งกับกู ไปให้พ้นออกไป เจฟตะโกนตอบกลับไปด้วยท่าทีหวาดกลัว มึงยังไม่ยอมรับผิดอีกเหรอ กูกับมึงอย่าได้กลับมาเจอกันอีกเลยไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนก็ตามลาก่อน เมื่อเฟิร์นพูดจบเธอส่ายยิ้มให้เจฟก่อนจะหัวเราะออกมาด้วยความสะใจที่เห็นเจฟกลัวเธอมากขนาดนี้ และหมดหนทางที่จะหนีจากเธอ เฟิร์นเริ่มเดินมาหาเจฟอีกครั้งก่อนที่หน้าต่างจะเปิดออก เธอผลักเจฟออกไปทางหน้าต่างห้องพักที่สูงถึงชั้น10ร่างของเจฟได้ตกลงไปข้างล่างตายคาที่เลือดไหลนองเต็มพื้น ร่างผิดรูปไปหมด เฟิร์นได้มองดูร่างของแฟนหนุ่มตนเองที่ตกลงไปจากหน้าต่างห้องพัก ฝนเริ่มกระหน่ำแรงขึ้น ในโรงพยาบาลเริ่มวุ่นวายเพราะมีผู้คนมากมายทั้งหมอ พยาบาล หรือคนไข้เองได้ยินและเห็นว่ามีอะไรบางอย่างตกลงมา เสียงกรีดร้องของคนข้างนอกทำให้คนที่อยู่ภายในออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ร่างของเจฟนอนอยู่ตรงพื้นคอนกรีตที่เต็มไปด้วยเลือด มันดูน่าสยดสยองและชวนขนลุกเป็นอย่างมาก หมอและพยาบาลที่เป็นเจ้าของไข้เจฟรีบวิ่งเข้าไปเพื่อจะช่วยเหลือ แต่ก็ไม่ทัน เฟิร์นลงไปมองสภาพศพของแฟนหนุ่มเป็นครั้งสุดท้าย และหัวเราะออกมาด้วยความรู้สึกที่สะใจและสมน้ำหน้า ฮ่าฮ่า นี่ผลกรรมที่มึงทำไว้กับกูเจฟ กูขอให้มึงทุกข์ทรมานยิ่งกว่ากูร้อยเท่าพันเท่า เฟิร์นพูดก่อนที่ร่างของเธอจะห่างไป ท้องฟ้ามืดครึ้มเจฟยืนมองร่างของตนเองที่อยู่ในห้องดับจิต ก่อนที่จะร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ ในใจเอาแต่คิดว่าตัวเองไม่น่าทำแบบนั้นกับเฟิร์นเลย อยากขอโทษแต่มันคงจะสายเกินไป